ทุกคนคะ นี่คือพนักงานใหม่ของบริษัทเรา ยังไงฝากทุกคนดูแลด้วยนะคะ
นี่เธอ ตามฉันมาที่ห้องหน่อยสิ
ค่ะบอส
เฮ้ย มึงดูดิวะ มาทำงานวันแรก ก็โดดเข้าห้องเย็นซะละ
นั่นน่ะสิวะ กูได้ยินมาว่าเขาจะคัดเหลือแค่คนเดียวนะเว้ย กูดูดูแล้วเนี่ยไม่น่ารอดว่ะ
เออ กูว่าแบบนั้นแหละ
ปิดประตูให้เรียบร้อยก่อนสิ
ค่ะบอส ขวัญ แก
แก แกกินข้าวหรือยังเนี่ย
อุ้ยของโปรดฉันเลยอะ ขวัญเพื่อนรักเนี่ยยังใจดีเหมือนเดิมเลยนะ เออนี่ขวัญฉันขออะไรแกอย่างหนึ่งสิ ฉันมาทำงานที่นี่เนี่ย เราสองคนเนี่ยต้องทำเป็นไม่รู้จักกันนะเข้าใจไหมเพราะว่าฉันเนี่ยไม่อยากให้คนอื่นเขาคิดว่าฉันเป็นเด็กเส้นอะไรแบบเนี้ย
เอาที่แกสบายใจเลย
ขอบคุณนะเพื่อนรัก อุ้ยน่ากินมากเลยอะ
คือว่าผมเห็นคุณนั่งจ้องหน้าคอมตั้งนานแล้วครับ นี่ถ้าคุณมีอะไรไม่เข้าใจเนี่ยถามผมได้นะครับ
จริงเหรอคะ
ครับ
นี่ค่ะ คือรบกวนคุณช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะทำไมยอดปีหกสองเนี่ยมันไม่ตรงกับปีหกห้าค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมช่วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คุณดูจากตรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ
พี่จูนนี่เก่งจังเลยนะคะ ซ่อมให้ฉันได้ด้วยอ่ะ
โมก็ว่าไปครับโมครับ ว่าแต่เมื่อวานเนี่ยโมไปพบลูกค้ามาเป็นไงบ้างครับ
พี่จูน พี่ห้ามบอกใครเลยนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยหนูไม่ได้ไปหาลูกค้าหรอก แต่ว่าหนูแอบไปช้อปปิ้งกับเพื่อนซีหนูอ่ะ <laughs> ห้ามบอกใครเลยนะ
อ๋อ โอเคครับ
เข้ามาค่ะ คุณจูนเชิญนั่งค่ะ
ครับ เอ่อ บอสครับพอดีว่าผมมีเรื่อง แต่แต่ไม่รู้ว่าควรจะพูดหรือเปล่านะครับ
พูดมาเถอะค่ะ
คืออย่างนี้นะครับ เมื่อวานเนี่ยโมไม่ได้ไปพบลูกค้านะครับแต่ว่าโมเนี่ยไปช้อปปิ้งกับเพื่อนครับ
คุณจูนรู้ได้ยังไงคะ
โมเป็นคนบอกกับผมเองนะครับบอส
โอเคค่ะ งั้นฉันขอบคุณคุณจูนมากเลยนะคะ ไปทำงานต่อเถอะค่ะ
ครับ
ว่าไงจ๊ะเพื่อนรัก
โม ช่วงนี้ ฉันว่าแกสนิทกับจูนไปหรือเปล่า
จะว่าแบบนั้นก็ได้ คือ จริงๆแล้วเนี่ยฉันกับพี่จูน คบกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะ ฉันว่าฉันจะลาออกจากที่นี่แล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านพี่จูนเขาน่ะ นี่แก ฉันคิดดูแล้วนะถ้าพี่จูนเขาได้ตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยยังไงเขาก็เลี้ยงฉันได้
โม ฉันว่าฉันไม่เห็นด้วยอะ
แกแต่ว่าพี่จูนเนี่ยเขาดีกับฉันมากเลยนะ
โม นี่แกเพิ่งรู้จักเขานะ ทำไมแกถึงคิดว่าเขาดีกับแกล่ะ ฉันจะบอกให้นะ คนอย่างจูนเนี่ยเขา
นี่ ฉันเนี่ยไม่อยากฟังแกบ่นแล้ว นี่กว่าฉันจะเจอรักแท้โดยที่ฉันเนี่ยไม่ต้องไปมูเตลูที่ไหนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะขวัญ เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยฉันตัดสินใจเองได้ ขอบคุณในความหวังดีนะจ๊ะเพื่อนรัก
โม โม จ้าโม
ฮัลโหลขวัญ ฉันโดนพี่จูนเทแล้วอะแก เขามีแฟนใหม่แล้วด้วยอะฉันจะทำยังไงดีอะขวัญแกรีบมาหาฉันหน่อยสิ
ได้ได้สิ แกรอฉันอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวฉันไปหา โม แกเป็นไงบ้างเนี่ย
ขวัญ เหมือนอย่างที่แกพูดไว้จริงๆด้วยอะ ตั้งแต่เขามีแฟนใหม่ เขาก็ลืมฉันไปเลยอะ แกดูฉันตอนนี้สิ แม้แต่ที่ซุกหัวนอนฉันก็ไม่มีอะ ฉันเนี่ยไปนอนโรงแรมจนตอนนี้เนี่ยฉันไม่มีเงินสักบาทแล้วเนี่ย ฉันจะทำยังไงดีอะ
โม แกจะกังวลอะไรล่ะ แกลืมไปแล้วเหรอว่าแกยังมีฉันอะ
ฉันน่าจะเชื่อแกตั้งแต่แรกอะ ผู้ชายเนี่ยมันพึ่งไม่ได้จริงๆด้วยอะ ต่อไปนี้เนี่ย ฉันจะเข้มแข็ง ฉันจะตั้งใจทำงาน ฉันจะประสบความสำเร็จให้ได้นะขวัญ ฉันเนี่ยจะไม่ไปพึ่งผู้ชายพวกนั้นด้วย <laughs>
แกคิดได้แบบนี้เนี่ย ก็ดีแล้วล่ะ
ไปไหนอะ
ก็ไปแก้แค้นให้แกไง
เดี๋ยวก่อนขวัญ
เออนี่ บอสมาได้ไงครับ
ห้องที่นายเช่าอยู่เนี่ย ฉันซื้อแล้ว แล้วฉันก็ซื้อในนามชื่อของโมด้วยนะ ฉันให้เวลานายยี่สิบสี่ชั่วโมงย้ายออกจากที่นี่ ไม่งั้นฉันจะฟ้องนาย
อะไรนะครับวันนี้งั้นเหรอ
อ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันยังไม่ได้บอก ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยไม่ต้องไปทำงานที่บริษัทฉันอีก ฉันไล่นายออก เพราะบริษัทฉันเนี่ยไม่ต้องการคนเจ้าเล่ห์อย่างนาย